สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า นักปฏิกิริยาต่อต้านประชาธิปไตย ท่านผู้ชมครับ ในการแสดงปาฐกถาของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ในระหว่างการประชุมประชาคมประชาธิปไตย ที่เมืองอุลันบาตอร์ประเทศมองโกเลีย เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้น นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้กล่าวถึงคำว่า anti democracy activist ซึ่งแปลเป็นไทยว่านักปฏิกิริยาต่อต้านประชาธิปไตย ซึ่งคำนี้แหละ ที่ก่อให้เกิดอาการร้อนตัวของคนบางคนบางกลุ่ม จนแสดงออกเหมือนคนเสียสติเพราะทนฟังไม่ได้ บางคนมีการศึกษาสูงและมีชื่อเสียงเข้าขั้นชนชั้นสูง และเป็นผู้รากมากดี แต่แทบไม่น่าเชื่อว่าจะพูดจาสำรากออกมาด้วยถ้อยคำที่หยาบคายและเหยียดหยามเพศแม่ อย่างชนิดที่แม่ค้าในตลาดสดก็ยังนึกไม่ถึงเลยทีเดียว ท่านผู้ชมครับ เมื่อก่อนแต่ไหนแต่ไรมา เราเคยได้ยินแต่กระบวนการต่อต้านเผด็จการ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่บ้านเมืองตกอยู่ในอำนาจของเผด็จการทหาร สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จอมพลถนอมกิติกจร สมัยรัฐบาลหอยหลังเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมัยรสช.ทั้งก่อนและหลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พูดก็พูดเถอะบรรดาแกนนำในเหตุการณ์ต่อต้านเผด็จการทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก รุ่น หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า และรุ่นพฤษภาธมิฬปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ถูกจับเข้าคุกเข้าตารางหรือถูกไล่ล่าจนหนีเตลิดเปิดเปิงเข้าป่าไปนั้น มีจำนวนเป็นพันๆคน หลายคนหลบไปเรียนต่างประเทศจนจบปริญญาเอก แต่พอคนเหล่านั้นออกจากคุกออกจากป่า หรือกลับจากต่างประเทศ ต่างก็ได้ดิบได้ดีมีตำแหน่งในทางการเมือง ในทางธุรกิจในทางสังคม หรือไม่ก็เป็นครูบาอาจารย์ระดับศาสตราจารย์และอธิการบดี เรียกว่าได้ดีเพราะเป็นนักปฏิกิริยาต่อต้านเผด็จการ ที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า anti dictatorship activist โดยแท้ หลายคนได้เป็นรัฐมนตรีได้เป็นสสเป็นสว เป็นคณบดีแล้วก็เป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยชื่อดัง หลายคนไปเอาดีทางเป็นหัวหน้า เอ็น จี โอ เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลทุกรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเผด็จการหรือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง หลายคนเป็นเจ้าพ่อสื่อที่มั่งคั่งร่ำรวยและมีอิทธิพล ท่านผู้ชมครับ เมื่อตอนร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ได้พวกนักปฏิกิริยาต่อต้านเผด็จการเหล่านี้แหละ ที่พากันชักธงเขียวเชียร์รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กันอย่างสุดลิ่มทิ่มประตู จนผ่านฉลุยได้ในที่สุด แม้แต่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นฝ่ายค้านในขณะนั้น ก็แถลงสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตั้งแต่ยังยกร่างไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำ แต่เชื่อไหมครับว่า เวลาที่สสรเอาร่างรัฐธรรมนูญเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา สสของพรรคประชาธิปัตย์หลายคนที่ก่อนหน้านั้นออกมาเชียร์รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กันอย่างอึกทึกครึกโครม กลับพากันเงียบเป็นเป่าสาก มีแต่นายชวนหลีกภัยคนเดียว ที่ลุกขึ้นมาอภิปรายยำร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เสียเละเทะไม่มีชิ้นดีเป็นเวลาชั่วโมงกว่า นอกนั้นเงียบกริบราวกับอยู่ในป่าช้า ครั้นพอรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประกาศใช้ได้ไม่นาน คุณประสงค์สุนสิริก็เป็นหัวหน้าจัดชุมนุมต่อต้านรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธ เริ่มที่บริเวณอนุสาวรีย์รัชกาลที่หกหน้าสวนลุมพินี แล้วลามไปที่ถนนสีลม ยึดเอาหน้าแบงก์กรุงเทพเป็นหัวหาด จนกระทั่งไม่นานก็สามารถบีบให้พลเอกชวลิตยงใจยุทธจำใจลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ พลเอกชวลิตยงใจยุทธและพรรคความหวังใหม่ ก็เลยกลายเป็นรัฐบาลชุดแรกในโลก ที่ไม่มีโอกาสได้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ตนเองใช้เสียงข้างมากยกมือให้ นายชวนหลีกภัย และพรรคประชาธิปัตย์ ก็เลยบุญหล่นทับจนเท้าบวมเพราะเหตุนั้น เพราะหลังจากนั้นพลตรีสนั่นขจรประสาทซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ได้ไปเจรจาฉกตัวสสพรรคประชากรไทย ซึ่งมีนายสมัครสุนทรเวชเป็นหัวหน้าพรรคจำนวนสิบกว่าคนภายใต้การนำของนายวัฒนาอัศวเหม ให้แปรพรรคมาสนับสนุนนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นตำนานงูเห่าภาคหนึ่งอันลือลั่น เพราะฉะนั้นถ้าจะว่าไปแล้ว รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คนที่ใช้และได้ประโยชน์เต็มๆเป็นกลุ่มแรก ไม่ใช่พลเอกชวลิตยงใจยุทธและพรรคความหวังใหม่ ที่เป็นรัฐบาลและมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร แต่กลับเป็นนายชวนหลีกภัยและพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่มีเสียงข้างน้อยในสภา แต่สรุปได้ว่าคนที่มีโอกาสได้ใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก่อนใครเพื่อน และได้อานิสงส์ไปเต็มๆจากรัฐธรรมนูญที่คนค่อนประเทศและรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธช่วยกันผลักดันและสนับสนุนมาจนผ่านรัฐสภาได้ก็คือนายชวนหลีกภัยและรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์นั่นเอง เป็นรัฐบาลและใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่นายชวน ยืนกรีดใบมีดในสภาเป็นชั่วโมงนั่นแหละ เป็นเครื่องมือรองรับอำนาจในฐานะที่เป็นพรรครัฐบาลอยู่ถึงสามปีครึ่ง เป็นสามปีครึ่งที่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ทำอะไรเลยที่จะสนองเจตนารมณ์ในการปฏิรูปการเมืองของรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน จนแม้ไม่มีสสฝ่ายค้านหลงเหลืออยู่ในสภาเลยแม้แต่คนเดียว ก็ยังไม่ยอมยุบสภา ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่านักปฏิกิริยาต่อต้านประชาธิปไตยก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ